สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันในรายการทำการบ้านกับ Trader ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวของ Set Index กันก่อนนะครับ ใน week ที่ผ่านมาเองเนี่ย ในส่วนของ Set Index เองก็มีภาพของการปรับตัวขึ้นมานะครับ จนนะครับในวันศุกร์นะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีจังหวะนะครับที่ขึ้นไปทำ high นะครับ สูงสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหก จุดนะครับแต่อย่างไรแล้วก็ตามเนี่ยนะครับในช่วงท้ายของการเทรดของวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็กลับนะครับเป็นภาพของการปรับตัวลงมานะครับหลุด หนึ่งพันห้าร้อย จุดอีกครั้งหนึ่งนะครับและปิด week ไปนะครับที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จุดนะครับซึ่งถามว่า ในภาพของ Set Index เนี่ยณจุดนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นก่อนนะครับก็คือการที่แบบ Set เองนะครับก็ยังคงเป็นภาพของการทำ high ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับก็สามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย ได้แว็บหนึ่งนะครับแต่แล้วนะครับพอขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย ได้แว็บหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะครับก็คือเกิดแรงเทขายทำกำไรออกมานะครับจนท้ายที่สุดเนี่ยถ้ามาพูดในเชิงของแท่งเทียนเนี่ยเราเห็นว่ามันก็จะเป็นแบบการทำไส้นะครับคือ ขึ้นไปโซนบนได้แว็บหนึ่งนะครับแล้วเกิดภาพของการเทขายนะครับแล้วราคาปิดเนี่ยก็ต่ำกว่าราคาเปิดนะครับแล้วก็อยู่โซนล่างนะครับหรือก็จะบอกว่า เป็น pattern hammer นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นภาพที่บ่งชี้นะครับถึงการ มีโอกาสนะครับที่เซตเนี่ยน่าจะเป็นภาพของการพักให้เห็นได้บวกกับนะครับถ้าเราดูในเชิงของ อาร์ เอส ไอ ประกอบด้วยเนี่ยเราเห็นว่า อาร์ เอส ไอ เองนะครับก็มีสัญญาณนะครับที่เรียกว่า bearish divergence นะครับก็คือราคาของเซตใน week ที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาทำ high แต่ อาร์ เอส ไอ ครับกลับไม่ได้ทำ high ด้วยนะครับกับ ปรับตัวลงนะครับเมื่อเทียบกับก่อนหน้านั้นเนาะดังนั้นตรงนี้นะครับเป็นสัญญาณที่เรียกว่า bearish divergence นะครับและนะครับหาก อาร์ เอส ไอ เนี่ยออกจากโซน overbought นะเมื่อไหร่เนี่ยตรงนั้นจะเป็นจุด บ่งชี้ถึงการพักตัวของ Set Index ในรอบนี้นะครับก็ถ้าหลุด เจ็ดสิบ มาเมื่อไหร่นะครับมีโอกาสครับที่ เซตจะเป็นภาพของการพักฐานให้เห็นได้ซึ่งถ้าพักฐานเนี่ยถามว่าใน week หน้า เรามองเซตพักฐานกันที่ระดับที่เท่าไหร่ อันดับแรกครับผมมองที่ระดับตัวของเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันนะครับก็แถวๆระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด จุดนะครับอันนี้จุดแรกก่อนนะครับและจุดที่สองนะครับก็เป็นแถวๆระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จุดนะครับสองโซนนี้นะครับเป็นแนวรับสำคัญของ Set Index นะครับในสัปดาห์หน้านะครับก็มองว่าน่าจะเป็นภาพของการพักฐานให้เห็นได้ ส่วนแนวต้านเนี่ยนะครับถ้าดูในเชิงเทคนิคเองเราก็อาจจะแบบเออเรียกได้ว่าอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จุด หรือจริงๆก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนั่นแหละนะครับก็มองว่าณเวลานี้เองเนี่ยเซ็ตก็น่าจะกำลังนะครับเข้าสู่ในภาพของการ พักฐานแล้วนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ขึ้นมาร้อนแรงมากนะครับจนถ้าดูจากราคาเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะขึ้นไปเทรดเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับคือราคามันฉีกกับเส้น อี เอ็ม เอ มันสะท้อนนะครับว่าเอ้ยตรงนี้เนี่ย ก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับถ้าพักก็ผมมองว่าแถวเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันนะครับก็เป็น เป็นแนวรับที่ดีนะครับของเซ็ตในรอบนี้เนาะ ถัดมาครับ ถ้ามาดูในส่วนของตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ กันนะครับก็เป็น เอส ห้าสิบ เป็นซีรีส์ แซด สองสี่ จะเห็นว่าล่าสุดครับก็ปิดไปที่ระดับ เก้าร้อยห้าสิบหก จุดนะครับหลังจากในระหว่างวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีจังหวะนะครับที่ขึ้นไปทำไฮสูงสุดนะครับที่ระดับ เก้าร้อยหกสิบสี่ จุดนะครับก็โดยภาพรวมนะครับมีจังหวะภาพของการพักนะครับให้เห็นได้ให้เห็นนะครับในช่วงท้ายของการเทรดในวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งนะครับพอเป็นแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือถ้าเราดูจากรูปนี้นะเราเห็นว่า เอส ห้าสิบ เนี่ยมันจะมีจุดที่แบบกองกองกันของราคาให้เห็นเนี่ย ก็คือแถวๆระดับ เก้าร้อย ห้าสิบสาม จุดนะครับซึ่งตราบใดนะครับที่เซตเนี่ยยังไม่หลุดเก้า เอ่อ เอส ห้าสิบ เนี่ยไม่หลุด เก้าร้อยห้าสิบสาม จุดเนี่ยยังมีโอกาสนะครับที่จะกลับมาเป็นภาพของการแบบแกว่งอยู่ในกรอบ เก้าห้าสาม ถึง เก้าหกสี่ แต่ แต่หากเปิดมาวันจันทร์และราคาหลุด เก้าห้าสาม ลงมาเมื่อไหร่ตรงจุดนี้ครับจะเป็นจุด confirm ของการพักฐานของ เอส ห้าสิบ ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยผมแนะนำเลยคือถ้าหลุด เก้าห้าสาม เปิด short ตามนะครับ Take Profit เนี่ยผมมองสองแนวนะครับคือ เก้าร้อยสี่สิบ จุดนะครับกับ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด จุดนะครับและวางจุด stop loss แถวๆราคาปัจจุบันนะครับก็คือ เก้าร้อยห้าสิบหก จุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผนการเทรดสำหรับตัวของ เอส ห้าสิบ ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็เรามาอัปเดตเรื่องของมุมมองของเซตกัน อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อถัดไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหุ้นการบ้านที่ลูกเพจของเราถามกันเข้ามาในวันนี้บ้างนะครับก็เรียกได้ว่ามีทั้งหุ้นไทยนะครับแล้วก็หุ้นต่างประเทศเลยนะครับอย่างนี้นะครับจะมีถามถึงตัวของอาลีบาบาเข้ามานะครับก็เห็นว่าจีนเนี่ยนะครับจีนกับทางฮ่องกงเองเนี่ยนะครับในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมาเองก็เริ่มเห็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมาให้เห็นนะครับหลังจากช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวลงค่อนข้างแรงมากนะครับหลังจากเนี่ยถ้าดูไปดูอาลีบาบานะเคยขึ้นไปทำไฮที่ สี่บาทเก้าสิบสอง สตางค์นะครับก็ลงมานะครับเคยลงมาโลสุดเลยเนี่ย สี่บาทสิบหก สตางค์นะครับก็ภายในแบบ ไม่กี่วันเท่านั้นอะนะครับลงมาเยอะมากนะครับซึ่งพอถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเริ่มกลับขึ้นมาให้เห็นได้ นะครับก็กลับขึ้นมายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันนะครับแล้วก็ถ้าดูในเชิงของแนวรับเองเนี่ย อาร์ เอส ไอ เองก็อยู่แถวๆระดับ ห้าสิบ เนี่ยลงมา test set อ่า test เสร็จนะครับแล้วก็ฟื้นตัวให้เห็น ดังนั้นนะครับในส่วนของ Alibaba เองเนี่ยเราก็มีลุ้นนะครับว่าเฮ้ยตรงจุดนี้เองเนี่ยก็มีโอกาสนะที่จะเป็นภาพของการฟื้นตัวให้เห็นนะครับโดยมีแนวรับสำคัญครับ สี่บาทสิบสี่ สตางค์แนวต้านครับเป็น สี่บาทห้าสิบหก กับ สี่บาทแปดสิบหก สตางค์นะครับ ถัดไปครับเป็นในส่วนของ บัฟ BAF นะครับก็จะเห็นว่า ในช่วง หลังมาเนี่ยนะครับช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับราคาก็เป็นภาพของการ ปรับตัวลงมานะครับแต่อย่างไรแล้วก็ตามเนี่ยก็ยังสามารถยืนเหนือนะครับแนวรับสำคัญที่ สิบสี่บาทแปดสิบ สตางค์ได้นะครับดังนั้นนะครับเราก็ยังมองว่าเออตอนนี้เองเนี่ยก็ยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแถวตรงนี้เองเนี่ยเป็นโซนแนวรับพอดีด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากใครยังไม่มีของจริงๆแล้วเนี่ยผมกลับมองว่าอาจจะเป็นภาพของการ trading นะครับเทรดในกรอบนี้ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนะครับเล่นในส่วนของ Technical Rebound ก็อาจจะเข้าไป buy นะครับ สิบห้าบาทสิบ สตางค์นะครับวาง stop loss อาจจะลงมานิดนึงนะครับ สิบสี่บาทห้าสิบ นะครับแนวต้านเนี่ยนะครับผมก็จะมองแถวโซน สิบหกบาทห้าสิบ กับ สิบเจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์นะครับสำหรับตัวของ บัฟ ถัดไปเป็น บี ซี พี ครับจะเห็นว่าล่าสุดเองเนี่ยราคาก็ปรับตัวลงมานะครับเทรดในระดับที่ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการที่ราคาเนี่ยลงมาเทรดกันในระดับที่ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันเนี่ย มันเป็นภาพที่บ่งชี้ถึงภาพ downtrend ของหุ้นตัวนั้นๆนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับตัว บี ซี พี เองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมองว่า เป็นภาพของการ พักฐานนะครับแนวรับสำคัญ สามสิบสอง บาทกับ สามสิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์แนวต้านครับเป็น สามสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์นะครับสำหรับตัว บี ซี พี ก็ไม่มีของยังไม่แนะนำนะครับ คิดว่าน่าเป็นภาพของการ ปรับฐานมาให้เห็นก่อนนะครับ บี ซี พี นะครับ ต่อไปเป็น Delta นะครับ Delta เองเนี่ยก็ยังขึ้นไปทำ all time high เรื่อยๆเลยนะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมาครับก็ปรับตัวขึ้นไปนะครับปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยสามสิบบาทห้าสิบ สตางค์ซึ่งณจุดเนี้ยนะครับเราก็มองว่ามีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับตราบใดที่ราคายังไม่หลุดประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาท ถ้ายังไม่หลุด หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทเองเนี่ยสำหรับ Delta ผมยังมองว่าเออเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าหุ้นที่ทำ all time high นะครับ จริงๆ บางคนมักจะกลัวนะ กลัวที่แบบจะไล่ซื้อนะครับ หุ้นที่ทำ all time high แต่จริงๆ แล้วเนี่ยหุ้นที่ทำ all time high เนี่ยตราบใดที่มันยังทำ all time high มันก็จะทำ all time high all time high all time high ไปเรื่อยๆนะครับ เราอาจจะแค่แบบ buy ไปนะครับ แล้วก็ mark จุด stop loss ไว้นะครับ อย่างในเคสเนี้ยผมก็มองว่าจุดที่เราต้อง mark stop loss เนี่ยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทนะครับ ถ้า buy หนึ่งร้อยสามสิบ cut loss หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ จุด take profit เนี่ย เอาจริงๆแล้วก็ค่อนข้างตอบยากนะครับ เพราะว่าการที่ราคาขึ้นไปทำ all time high แล้วเนี่ย การที่ผมจะให้เป้านะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมันก็ขยับขยับขยับขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ดีอะนะครับสำหรับเดลต้าเงี้ยที่ผ่านมาคือแบบราคามันก็เบรกขึ้นมาได้ตลอดนะครับ หรือ InTouch หรือ Gulf อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเห็นภาพประมาณนั้นเลยเนาะ ดังนั้นผมก็ให้ภาพอย่างนี้แล้วกันสำหรับเดลต้าเนี่ยไม่มีของเล่นได้ รู้ไว้นะครับ หลุด หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท cut loss นะครับ แล้วก็ไป take profit นะครับ ก็ตามอาจจะแบบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบ อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ หรือทยอยแบ่งขายก็ได้นะครับสำหรับตัว Delta เนี่ยนะครับ ถัดไปเป็น เจ เอ็ม ที สำหรับตัว เจ เอ็ม ที เองเนี่ย เราจะเห็นว่าราคาก็กลับขึ้นมานะครับ ยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อย่างไรแล้วก็ตามเนี่ยนะครับ ในแท่งเทียนแท่งล่าสุดนะ ในวันศุกร์ที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะปิดไม่ค่อยสวยนะครับ ลบไป สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เองเนี่ยก็ออกจากโซน overbought เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนะครับถ้าหากวันจันทร์มาเนี่ยหลุดสัก สิบเก้าบาทเก้าสิบ สตางค์มาเมื่อไหร่นะครับ หรือหลุดตรงแถวเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันลงมาเนี่ย ตรงจุดนั้นครับ จะเป็นภาพที่เป็นภาพของการ confirm การพักฐานสำหรับตัว เจ เอ็ม ที ในรอบใหม่นะครับ ดังนั้นถามว่าณปัจจุบันเนี่ยมันมันก็ยังไม่หลุดนะเนาะ มันอยู่ ยี่สิบจุดเจ็ด แต่ถ้าดูแท่งเทียนแล้วเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ดังนั้นผมเลยแนะนำแล้วกันนะครับ ว่าถ้าหากใครยังไม่มีของเนี่ย wait and see ก่อนดีกว่านะครับ ส่วนคนที่มีของอยู่แล้วล่ะนะครับ รู้ไว้แล้วกันว่าหากหลุด สิบเก้าบาทเก้าสิบ สตางค์มาเมื่อไหร่เนี่ย แล้วแบบไม่มีท่าทีนะครับ ว่าจะกลับขึ้นไปยืนเหนือ สิบเก้าบาทเก้าสิบ หรือตรงแถวเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันได้เนี่ย ตรงจุดนั้นครับ คุณต้องยอมมอบตัวนะครับ หรือ cut loss นะครับ ถัดไปเป็น M M นี่ยังคงเป็นภาพของการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ คือราคาเนี่ยก็อยู่ที่ระดับ ยี่สิบแปด บาทนะทำโลทำโลมาเรื่อยๆนะ ก็เรายังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ยังเทรดในระดับที่ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันอยู่ ดังนั้นนะครับสำหรับตัวของ M เนี่ยก็มองว่าเป็นภาพของการปรับตัวลงมาพักฐานลงมานะครับ แนวรับเป็น ยี่สิบเจ็ด บาทกับโลเดิมนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ บาท แปดสิบ สตางค์นะครับ แนวต้านเนี่ยแถวโซน สามสิบ บาท ไม่มีของนะครับ แนะนำให้ wait and see ก่อนนะครับ อย่าพึ่งเลยสำหรับตัวของ M มีของอยู่แล้วนะครับ ถามว่าทำไงดีนะครับผมอาจจะแนะนำอย่างนี้แล้วกันว่า หากหลุดแถวๆโซน ยี่สิบเจ็ด บาท ซึ่งเป็นโซนที่เคยเป็นแนวต้านเดิมนะครับ หากหลุดลงมาเนี่ย cut loss นะครับสำหรับตัว M ทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอ เอส พี เนี่ยก็อันนี้ตามรูปเดิมเลยนะครับ ที่เคยพูดไปในน่าจะ ไลฟ์นะครับรอบที่แล้วเนาะก็จะเห็นว่า โอ เอส พี เนี่ยน่าจะเป็นภาพของการแกว่งอยู่ในกรอบนะครับ ราคาไม่ไปไหนนะครับ แนวรับเนี่ย ยี่สิบจุดเก้า ยี่สิบเอ็ดจุดแปด แนวต้านเป็น ยี่สิบสอง อ่า ยี่สิบสี่จุดสอง กับ ยี่สิบห้า บาท ดังนั้นตอนนี้ราคาลงมาอยู่แถวโซนแนวรับแล้วนะก็ถ้ายังไม่มีของจริงๆก็ buy ได้นะครับ อาจจะวาง cut loss เมื่อหลุด ยี่สิบจุดเก้า จุด take profit เนี่ยนะครับ ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบ สตางค์กับ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ถัดไปจะเป็นในส่วนของปตทสผเห็นว่าปตทสผเองเนี่ยราคาก็ยังคงเป็นภาพของการปรับตัวลงมาเรื่อยๆเลยนะครับลงปรับลงมาเรื่อยๆเลย แล้วก็ลุ้นนะ <laughs> ลุ้นนะลุ้นทำโลเนี่ยนะครับ คือยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวตรงไหนนะครับ ณ ปัจจุบัน อาจจะมีจุดหนึ่งที่ดูแล้วดูแล้วเหมือนจะดีนะ ก็คือการที่แบบราคาลงมาทำโลแต่ เอส ไอ ไม่ได้ทำโลเงี้ยเหมือนจะดีนะครับ แต่ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นนะครับว่าเอ้ยมันก็ก็ได้แค่แบบ rebound ไปแตะแตะแถวเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเนี่ย แล้วก็ปรับลงมาตลอดนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็ยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวอะไรนะครับสำหรับตัวสผก็ยังมองว่าไม่มีของ wait and see นะครับ มีของอยู่แล้วนะครับ ก็รู้ไว้นะครับว่าหากหลุดสักโซน จริงๆก็ low เดิมคือตรงนี้นะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทห้าสิบนะครับ จริงๆก็ควร cut ได้แล้วล่ะนะครับสำหรับตัวสผเนี่ยดูไม่ค่อยโอเคเลยนะครับ สุดท้ายครับเป็นเสี่ยวหมีนะครับเสี่ยวมี่นะครับก็เป็น ดี อาร์ จีนเนาะอันนี้ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยก็เป็นภาพของการปรับตัวขึ้นมานะครับแล้วในวันศุกร์ที่ผ่านมาตามภาพรวมนะครับดัชนีตลาดหุ้นจีนแล้วก็ฮ่องกงที่ฟื้นตัวขึ้นมาให้เห็นได้นะครับเอ่อซึ่งโดยภาพรวมแล้วเนี่ยผมก็ยังค่อนข้างที่โอเคนะกับ Xiaomi นะครับเพราะว่าราคาก็ยืนเหนือนะครับในส่วนของเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วัน อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันยืนเหนือ ห้าสิบ และ สองร้อย วัน บวกกับก็สามารถเบรกนะครับแนวต้านเดิมขึ้นไปได้อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็โอเคนะครับคิดว่าเป็นภาพ uptrend อย่างชัดเจนนะครับแต่อย่างไรแล้วก็ตามเนี่ยถ้าเทียบนะจะเห็นว่าแบบจริงอยู่แนวรับคือตรงประมาณสักเก้าบาทหกสิบห้าสตางค์แนวต้านก็สิบเอ็ดบาทอะแต่แบบเออ risk reward มันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอะ <laughs> คือถ้าจะเข้าตรงนี้ก็แอบรู้สึกแบบช้าไปนิดนึงนะครับไม่ค่อยคุ้มในเชิง risk reward นะครับผลตอบแทนต่อความเสี่ยงเนี่ยดูไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นผมนะครับอาจจะต้องรอย่อมาก่อนสักเล็กน้อยนะครับแล้วค่อยเข้าไป buy อันเนี้ยค่อยน่าสนใจนะครับแต่ถ้าไม่ย่อเงี้ยก็ wait and see ไปก่อนละกันนะครับมีของอยู่แล้วก็ถือ run trend ไปครับแล้วก็ลุ้นเบรกสิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์ให้ได้นะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะมาอัปเดตนะครับ ทั้งเรื่องของตลาดเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็ตเอง เอส ห้าสิบ เอง แล้วก็รวมถึงตอบคำถามที่ลูกเพจถามกันเข้ามาในวันนี้ครบถ้วนแล้วเนาะ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ในส่วนของ Stock Direction ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ